The Addict เสพติดความหลงใหล เติมไฟให้ชีวิตคุณ
Welcome to Ad Addict Podcast. สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ad Addict Podcast ตอนที่ 68 กับผม เพิร์ดพงษ์ปิติผาสุขยืดครับ วันนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันนะฮะก็จะต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่เราพูดคุยกันในสัปดาห์ที่แล้วเลยนะฮะเพราะว่าในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่อย่างที่ผมเคยบอกไปนะฮะเป็นสัปดาห์ที่ผมรอคอยมากๆนะฮะเพราะว่าเป็นการเกิดขึ้นของงานที่ชื่อว่า Lions Live นะครับซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักชื่องาน Cannes Lions นะฮะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขายกเลิกการจัดงานไปนะครับเนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิดนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยได้ยกนะครับวิทยากรคนที่เจ๋งๆ speaker แบบโอ้โหจากทั่วโลกนะครับจัดมาอยู่ในโลกออนไลน์แทนนะฮะเป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยที่มีความสนใจด้านความคิดสร้างสรรค์ในมุมต่างๆเนี่ยสามารถมาอัปเดตเทรนด์เรียนรู้ข้อมูลต่างๆได้อย่างโอ้โหลึกซึ้งเลยนะฮะเพราะว่าใน 5 วันที่จัดงานไปเนี่ยถือว่ามี session หรือว่ามีหัวข้อในการโอ้โหให้ความรู้ต่างๆเยอะมากๆนะครับเอาจริงๆผมบอกเลยผมก็ฟังไม่หมดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะฮะ แต่ว่ามีอันนึงครับที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็อยากจะหยิบจับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับ podcast โดยตรงเลยนะครับก็คือหัวข้อที่ว่า Spotify ครับ Present Agile Storytelling Creating Beyond the Jargon พอเห็นแบบนี้แล้วนะครับอันนี้มาจากตัวจริงเลยนะฮะก็คือ Spotify นะครับเขาเนี่ยได้มาเล่าครับว่าเคล็ดลับนะครับหรือว่าเทคนิคที่ทำให้การทำ podcast เนี่ยทำยังไงให้ประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวเราลองมาย่อให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะฮะว่ามันมี3เคล็ดลับอะไรกันบ้างนะครับลองไปฟังกันดูได้เลยครับ สำหรับเคล็ดลับอย่างแรกนะครับในการทำ podcast ให้ประสบความสำเร็จจากที่คำแนะนำของ Spotify บอกมานะฮะอย่างแรกครับคือเราเนี่ยจะต้องมี passion ในสิ่งที่เราทำนะครับดังนั้นนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณทำ podcast นะครับไม่ว่าจะเป็นรายการในลักษณะไหนนะครับแต่ว่าเรื่องที่เราหยิบจับมาพูดหรือว่าเรื่องที่เราหยิบจับมาสื่อสารหรือคอนเซปต์รายการต่างๆที่เราคิดค้นมันขึ้นมาเนี่ยควรจะเป็นเรื่องที่เราต้องหลงไหลในสิ่งเหล่านั้นนะฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราชอบนะครับไม่ได้ฝืนตัวเราเองนะฮะว่าโอ้โหฉันจะต้องมาพูดในเรื่องนี้แล้วแบบฉันไม่ได้อินกับมันเลยนะครับตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยฮะอย่าง podcast ของ Ad Addict ที่ผมทำอยู่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆว่าได้มีโอกาสตามนะฮะก็จะรู้เลยนะครับว่า พูดถึงเรื่องโฆษณาพูดถึงเรื่องการตลาดพูดถึงเรื่องเคล็ดลับในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมก็จะค่อนข้างอินมากๆพอสมควรเลยนะฮะแล้วก็สามารถหยิบจับมาเล่าได้นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราอินกับมันแล้วนะฮะเวลาที่เราเล่าเวลาที่เราพูดถึงมันเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ไหลลื่นนะครับรวมถึงเราจะมีข้อมูลความรู้ต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็มีประโยชน์กับคนฟังด้วยนะครับดังนั้นฮะถ้าสมมติว่าคุณจะทำ podcast นะครับหรือจริงๆเนี่ยผมแนะนำเลยไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆก็ตามนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับหยิบจับเรื่องที่เราหลงไหลไว้ก่อนนะฮะรับรองเลยว่ามันจะเป็นการตั้งต้นที่ดีอย่างมากเลยครับ และสำหรับเคล็ดลับอย่างที่2นะครับก็คือเรื่องของเคมีฮะที่รายการ podcast เนี่ยจำเป็นต้องมีเคมีที่สอดคล้องแล้วก็เข้ากัน นะครับซึ่งพอพูดมาแบบนี้นะฮะเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวิทยาศาสตร์แบบเอาอะไรมาผสมอะไรนะครับไม่ใช่เคมีแบบนั้นนะฮะแต่ว่าเป็นเคมีในลักษณะของคนเรานะครับที่ถ้าสมมุติว่าปกติแล้วนะฮะถ้าหากว่าเพื่อนๆฟัง podcast หลายๆรายการนะครับแน่นอนว่ารายการ podcast นะครับมีเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่นะฮะก็อาจจะมี host หรือว่าผู้จัดรายการเนี่ย2คนนะครับหรือว่าอาจจะมีการพูดคุยกับแขกรับเชิญต่างๆนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละฮะถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะสร้าง podcast ที่มันออกมามีประสิทธิภาพนะครับแน่นอนว่าเคมีของแขกรับเชิญหรือแม้แต่กระทั่ง host ที่เป็นผู้จัดรายการที่จัดด้วยกันนะฮะก็จำเป็นจะต้องมีความเข้าขากันนะครับสมมุติว่ามีคนนึงชงอะไรมาอีกคนนึงก็ควรจะตบรับมุกได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วครับถ้าสมมติว่าเคมีมันตรงกันนะครับหรือว่ามันเข้าขากันมากเลยเนี่ยมันก็จะเหมือนการเล่นกีฬาแหละครับถ้าสมมติว่าเฮ้ยเรามีแบบเพื่อนร่วมทีมที่แบบว่ารู้ใจเรามากๆแบบว่าเฮ้ยส่งบอลมาตรงนี้ปุ๊บฉันรับฉันส่งต่อตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้การที่เราสื่อสารออกมาเนี่ยมันไหลลื่นนะครับแล้วก็จะทำให้ podcast ตอนนั้นๆเนี่ยมันน่าฟังนะฮะคนก็ฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกดีเหมือนกันนะครับซึ่งตัวอย่างหนึ่งนะฮะก็ไม่ได้อยากยกอะไรของใครที่ไหนนะครับตัวอย่างของเราเองเช่นกันดีกว่านะครับก็คือรายการ Addict Talk นะฮะที่ตอนนี้เนี่ยผมได้จัดทำรายการหนึ่งที่เป็นรายการไลฟ์นะครับพูดคุยกับแขกรับเชิญเจ๋งๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับส่วนหนึ่งครับที่เวลาผมจะเลือกแขกรับเชิญนะฮะผมก็จะเชิญคนที่จริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างดูก่อนนะฮะว่าเคมีของเขาเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเคมีตรงกันนะครับมันก็จะทำให้คุยกันง่ายมากๆเลยด้วยนะครับก็ยังไงลองไปย้อนฟังกันดูกันได้นะครับดังนั้นเรื่องที่2นี้ฮะก็คือเรื่องของเคมีครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกันนะครับ และเคล็ดลับอย่างที่3นะครับคือการที่เราจะต้องเข้าใจคนฟังของเราให้มากๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อนี้เป็นข้อที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะฮะเพราะว่าหลังจากที่เราเห็นข้อแรกและข้อ2นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนนั้นอาจจะเป็นในแง่ของการทำการบ้านของตัวเราเองเนาะแต่ว่าสิ่งนี้ครับมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเวลาเราทำ podcast นะครับเราจะต้องรู้นะครับว่าคนฟังของเราเนี่ยเขาคือใครนะครับและเขาสนใจในเรื่องอะไรนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรารู้แล้วนะครับเราก็จะได้ทำการบ้านเพิ่มเติมนะครับนอกจากการเตรียมตัวเราเองแล้วต้องเตรียมตัวเนื้อหาหรือว่าข้อมูลต่างๆด้วยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าคนเขาสนใจเรื่องนี้เราต้องไปดูแล้วว่าข้อมูลที่เราจะต้องไปหาเพิ่มเติมจุดนี้มันมีความน่าสนใจตรงไหนไหมถ้าหากเรามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเอามาคุยให้เพื่อนๆฟังแล้วเนี่ยมันจะได้เป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการที่เพื่อนๆเนี่ยเขาเข้ามาฟังรายการ podcast ของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเหมือนกับในวันนี้ฮะที่ผมรู้แล้วแหละว่าคนที่ตามรายการของ Ad Addict Podcast นะครับเราก็สนใจนะฮะเนื้อหาสาระความรู้หรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการโฆษณาวงการการตลาดนะครับรวมถึงเทคนิคต่างๆอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็จะได้ทำการบ้านครับว่ามันมีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจบ้างซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เลือกจับมาเลยฮะว่ามันมีหลายคนเนี่ยตอนนี้เริ่มทำ podcast เนาะก็ขอหยิบเทคนิคในการทำ podcast มาแบ่งปันเพื่อนๆละกันนะครับโดยที่เนื้อหาก็มาจากสิ่งที่ผมเนี่ยอยู่กับสิ่งนี้มาแบบชัดเจนเลยนะฮะก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมอยู่กับ Lions Live นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนึงครับแต่ว่าสำคัญมากๆนะฮะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราทำสิ่งนี้เราหาข้อมูลเราหาเนื้อหาที่มันตอบโจทย์คนจริงๆแล้วนะครับเราก็จะสามารถทำให้คนที่ฟังเนี่ยอินกับเรื่องเหล่านั้นได้มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือ 3 เคล็ดลับการทำ podcast ให้ประสบความสำเร็จจาก Spotify นะครับที่ได้มีการมาแบ่งปันในงาน Lions Live ในครั้งนี้นะครับซึ่งถ้าสรุปสั้นๆนะครับ3เคล็ดลับนี้นะครับอย่างแรกก็คือเราเนี่ยจะต้องมี passion นะฮะหรือว่าหลงไหลในเรื่องที่เราจะมาจัดทำ podcast นั้นๆนะครับและอย่างที่2นะครับก็คือเคมีนะฮะของแขกรับเชิญหรือแม้แต่กระทั่งคนที่จัดรายการร่วมกับเราเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะฮะที่จะต้องมีเคมีให้เข้าขากันนะครับ และอย่างที่3ครับคือเราเนี่ยจะต้องทำการบ้านนะครับรู้ว่าคนที่มาฟังเราเนี่ยเขาต้องการอะไรนะฮะแล้วไปทำการบ้านหาข้อมูลหาเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆเพื่อให้คนฟังได้อินไปกับเรื่องที่เราเล่านั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ad Addict Podcast ตอนที่ 68 ในวันนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเคล็ดลับเล็กๆนะฮะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับประโยชน์เบื้องต้นกันนะครับสำหรับใครที่สนใจทำ podcast นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับนอกจากมีการจัดงาน Lions Live นะฮะมีอีกอันนึงที่ผมเนี่ยขอแสดงความยินดีมาณที่นี้เลยนะครับก็คือ Young Lions Live Award นะครับซึ่งเป็นการประกวดนะครับผลงานไอเดียความคิดสร้างสรรค์งานการสื่อสารของวัยรุ่นนะฮะที่มีอายุไม่เกิน 30 ปีนะครับที่ครั้งนี้เนี่ยทาง Cannes Lions ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนเลยนะฮะที่อยู่ใน condition ของเขานะครับวัยรุ่นที่ไม่เกิน 30 ปีเนี่ยสามารถส่งแข่งขันได้นะครับจากทั่วทุกมุมโลกนะครับและคนที่ได้รับรางวัลในเมืองไทยของเราก็มีถึง 2 คู่เลยทีเดียวนะครับจากทาง CJ Work แล้วก็ Wonderman Thompson นะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 4 ท่านมาที่ณที่นี้อีกทีด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันได้นะครับคิดว่าในอนาคตคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆกันอีกแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับไว้เจอกันตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
Thank you for listening at Addict Podcast.